สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันกับหัวข้อ 2.2 การเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดนะคะสำหรับหัวข้อนี้อันดับแรกเราต้องมารู้จักกับ factorial ก่อน factorial มันก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบเหมือนเครื่องหมายตกใจนะคะ <laughs> เครื่องหมายตกใจแบบนี้นะถ้า n fact แบบนี้อ่านว่า n fact นะคะ n fact เราสามารถเขียนได้ก็คือ1คูณ2คูณ3คูณไปเรื่อยๆ คูณ n ลบ1แล้วก็คูณ n คำว่า n ลบ1หมายความว่าเป็นจำนวนที่น้อยกว่า n ไป1ก็คืออย่างเช่น น้อยกว่า3ไป1ก็คือ2น้อยกว่า2ไป1ก็คือ1ใช่ไหมคะเราจะเริ่มสตาร์ทจากเลข1นะคะไปจนถึงเลขตรงนี้เลยไปถึง n นะคะหรือว่าเขียนอีกแบบหนึ่งได้ก็คือ n fact ก็คือเริ่มจากตัวเนี้ยตัว n นะคะ n มันก็จะคูณกับ n ลบ1คูณไปเรื่อยๆคูณ3คูณ2คูณ1มันก็จะถอยลงมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้แล้วแต่ว่าจริงๆมันแล้วแต่เราสะดวกนะคะแล้วแต่เราสะดวกเลยว่าเราจะเขียนยังไง แล้วเขาบอกว่า และให้0 fact เนี่ยเท่ากับ1 0 fact เท่ากับ1นะคะนี่นะจำนะลูกนะอย่างเช่นเขียนยังไงเอ่ยถ้า1 fact ก็คือ1ตัวเดียวใช่ไหมเพราะว่าเริ่มต้นที่1หรือว่าเริ่มต้นตรงนี้ก็ได้มันก็ได้1ถ้า2 fact ถ้าเราเริ่มต้นที่2นะก็จะเป็น2คูณ1เท่ากับ2 3 fact ก็เริ่มต้นที่ตรงนี้ก็เป็น3ลดลงมาจาก3ก็คือ2ลดลงมาจาก2ไป1ก็คือ1 3 2 6 6 1เป็น6พอจะคิดภาพออกไหมถ้าสมมุติว่าเป็นเดี๋ยวคุณครูเขียนเพิ่มให้เป็น4 fact ก็จะเป็น4คูณ3คูณ2คูณ1ไล่มาจนถึงเลข1เนาะ4 3 12 12 2เป็น24 24 1เป็น24ถ้าเป็น5 fact ก็จะเป็น5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1ก็จะได้120 6 fact ก็เท่ากับ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1ก็จะได้720เห็นไหมว่า4 fact กับ5 fact เนี่ยเลขตรงเนี้ยมันต่างกันแค่นิดเดียวแต่พอเราดูผลลัพธ์ของมันต่างกันเยอะไหมคะเยอะนะ5 fact กับ6 fact เลข5กับเลข6ต่างกันแค่1เองแต่ว่าพอเราเป็น fact อะผลลัพธ์ออกมาต่างกันเยอะเลยต่างกันหลายร้อยเลยนะดังนั้นตรงเนี้ยเราต้องระวังดีๆนะคะเพราะว่าเลขมันแบบบางคนคือเห็นเลข5เลข6มันใกล้กันคำตอบมันน่าจะใกล้กันแหละไม่ใช่นะโอเคเราดูตรงนี้ค่ะถ้าเป็น n fact ถ้า n fact แล้วก็สตาร์ทที่ n ใช่ไหมก็เหมือนตรงนั้น n แล้วก็คูณกับอะไรคะถ้าเราไม่เขียนเครื่องหมายคูณแล้วก็วงเล็บติดเลยก็เป็น n ลบ1ต่อไปก็ n ลบ2ไปเรื่อยๆจนถึงอะไรคะ คูณกับ2คูณกับ1ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คือ n fact ตัวสุดท้ายก็เป็น1เหมือนกับข้างบนนั่นแหละค่ะคุณครูเขียนทำไมหลายรอบ <laughs> ใช่ไหม โอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างถัดมา ถ้ามันเป็นแบบนี้ จงหาค่าของ4 fac 6 fac ส่วน8 fac ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เราจะทำยังไงเอ่ย มองเห็นกันไหม โอเคนะวิธีทำ4 fac 6 fac ส่วน8 fac จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่ายนะไอ้ตรง fac เนี่ยแต่ สอนทุกปีก็จะต้องมีคนที่แบบลืมเขียนเครื่องหมาย fac แล้วก็ลืมลบเครื่องหมาย fac ออกเวลากระจาย สังเกตไหมว่า เวลาเรากระจายเสร็จแล้วอะมันจะ ไม่ได้มีสัญลักษณ์ factorial ใช่ไหม เราต้องดูนะถ้าสมมุติว่าเรากระจายไม่สุดถ้าเรากระจายไม่สุดเช่น7 fac สมมติว่าคุณครูกระจาย7 fac แล้วคุณกระจายแค่7 6 5ครูไม่อยากกระจายต่อแล้ว5ต้องเป็นยังไงคะครู ตัวนี้ก็จะอยู่ที่5 fac โอเคไหมถ้าเรากระจายไม่ถึงเลข1เราก็จะต้องใส่ fac ตัวสุดท้ายไว้ด้วยถ้าเรากระจายถึงเลข1แบบนี้มันก็จะไม่มี factorial นะคะ มาดูตัวนี้ต่อวิธีทำ4 fac คูณ6 fac ส่วน8 fac เราสังเกตดูว่าตรงนี้มันเป็น8 fac ใช่ไหม6 fac คือเลขที่ ตรง6เนี่ยเวลากระจายมันก็จะเป็น6 5 4 3 2 1 1เนาะ4ก็เป็น4 3 2 1ซึ่งกระจายยังไงมันก็ไม่ได้8ใช่ไหมเพราะว่า8มันเยอะกว่าแต่8มันจะกระจายได้8 7 6เฮ้ยมีโอกาสตัดกับตัวนี้ได้ดังนั้นเราจะต้องกระจายเราไม่ต้องกระจาย6 fac เพราะว่าเอาไว้ตัดกับ8 fac ข้างล่างเรามาดูว่าทำยังไง4 fac ตัวนี้เราจะกระจายเลยนะคะ ก็เป็น4คูณ3คูณ2คูณ1อันนี้มาจาก4 fac อย่างเดียวนะ ตรงนี้คูณ6 fac คูณได้เหมือนเดิม ทำไมไม่กระจายเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมถึงเราไม่กระจายเรากระจาย8 fac 8คูณ7คูณ6อ้าวแต่ถ้าเป็น6แล้วกระจายไปเรื่อยๆเสียเวลาเฉยๆแต่ตรงนี้พอเป็น6 fac ปุ๊บเหมือนกันไหม ตัดกันได้ไหมคะ ตัดกันได้แล้วนะคะ6 fac ตัด6 fac หารกันได้แล้ว ได้1เสร็จแล้วหมายความว่ามันก็จะเหลือเฉพาะข้างบนกับข้างล่างตัวที่เหลือ จริงๆเราจับข้างบนคูณกัน แล้วก็จับข้างล่างคูณกันได้เลย แต่ว่า เรื่องเนี้ยเลขมันเยอะ อันไหนตัดได้ คือเวลาที่อันไหนตัดได้ครูก็จะตัดไปก่อนเลยนะ อ่ะตรงนี้8ใช่ไหม เรามองเห็นแล้วเลข4 4คูณ2เป็น8 4คูณ2เป็น8ตัดได้เลยไหม ตัดได้เลย เพราะ8ส่วน8ตัดได้ หารแล้วเหลือ1ก็จะเหลือแค่3 1เป็น3แล้วส่วนด้วยข้างล่างก็คือ7แค่นี้ ง่ายไหมเอ่ย ง่ายๆเนาะ ง่ายๆแต่เวลาทำจริงๆอะถ้าไม่ฝึกมันก็จะแบบ เขียนสัญลักษณ์สับสนนิดนึงนะคะ อ่ะทีนี้เข้าเรื่องกันเลย อ่ะพอเรามาเรียน เรื่องนี้เนาะเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด อ่ะมาดูจำนวนวิธีในการนำสิ่งของ R ชิ้นของทั้งหมด R ชิ้น นำสิ่งของ R ชิ้นจากสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด n ชิ้น โดยที่ r มากกว่าหรือเท่ากับ0น้อยกว่าหรือเท่ากับ n มาเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นคือ p n r สัญลักษณ์นี้นะ เท่ากับ n fact ส่วน n ลบ r วงเล็บ fact แล้วก็วิธีนะคะ อ่ะตรงนี้ เดี๋ยวครูอธิบายตรงนี้ก่อนละกัน r มากกว่าหรือเท่ากับ0น้อยกว่าหรือเท่ากับ n คือให้เราคิดว่าเรามีของอยู่ n ชิ้นแล้วเราเลือกมา r ชิ้น ของทั้งหมดมี n ชิ้นแล้วเราเลือกนำสิ่งของมาแค่ r ชิ้นดังนั้น r ของเราที่เลือกมามันเลือกมาจาก n น่ะยังไงมันก็ต้องไม่เกิน n อยู่แล้วใช่ไหมอย่างมากสุดมันก็แค่เท่ากับ n โอเคปะ แล้ว การเลือกอะลูกมันไม่ติดลบอยู่แล้วก็คืออย่างมากก็แค่ไม่เลือกไม่เลือกก็คือ r ก็คือ0ชิ้นใช่ไหมr ก็เลยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0ทีนี้ PNR เราสังเกตถ้าสมมุติว่า มันเป็น PNN คำว่า PNN หมายความว่าอะไรคะหมายความว่า R กับ N มันเท่ากันถ้าเป็นเลข3เหมือนกันหรือเป็นเลข2เหมือนกันมีอยู่2ชิ้นก็เลือกมา2ชิ้นอย่างเงี้ย มันก็จะเป็น PNN เพราะว่า N กับ R มันเท่ากันนะคะ เราก็สามารถเขียนได้ยังไงคะก็เขียนได้เลยตามสูตรนี้เลยค่ะตัวข้างหลังก็เป็นเหมือนแทนตัว R ตรงนี้ก็เป็น n fact ส่วนด้วย n ลบ r คือตัวข้างหลังเนาะก็เป็น n เหมือนกัน ก็เป็น fact เท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ n ได้0 fact คุณครูบอกแล้วว่า0 fact มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่คะ เท่ากับ1 n fact ส่วน1ก็ได้ n fact เฮ้ยเขาต้องการบอกอะไรอ่ะเขาต้องการบอกว่าถ้าสมมติว่าเรา มีสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดอ่ะแล้วเอาทุกชิ้นอ่ะมาเรียงสับเปลี่ยนกันแบบเชิงเส้นนะคะ เราจะใช้สูตรนี้ได้เลย n fact เพราะว่า เรามีเท่านี้เราเลือกมาทั้งหมดเท่านี้ n กับ r มันเท่ากัน มันจะสามารถที่จะไม่ต้องไปเสียเวลาเขียนขั้นตอนเยอะแยะนะคะ เขียนเป็น n fact ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยคุณครูหนูไม่อยากจำหลายสูตรหนูอยากจำแค่สูตรเดียวโอเคได้ ขอแค่เราเข้าใจนะคะ เราก็จะได้คำตอบเหมือนกันนี่แหละ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อนะ มาดูตัวอย่างที่ 2 ของเรา จงหาค่าของ p 12 3 อันนี้คือยังไม่ใช่เป็นโจทย์ปัญหาหรือเป็นอะไรเลย ดูแค่ว่าเราแทนค่าในสูตรเป็นเปล่านะคะ วิธีทำ p 12 3 ตรงนี้หมายความว่าเขาให้อะไรคะ เขาให้ n มาเท่ากับ 12 ให้ r มาเท่ากับ 3 เนาะ เพราะว่าตามสูตรแล้วมันเป็น p n r จริงๆครูเขียนสูตรให้ก่อนละกัน นี่อันนี้ r สูตรคือ p n จุลภาค r เท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact โอเค fact ครูก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เขาให้ p 12 3 มา แปลว่าตัวข้างหน้าคือ n ตัวข้างหลังคือ r ก็จะเป็น n fact ก็เป็น 12 fact ส่วนด้วย 12 ลบ r ก็คือลบ3 fact 12 fact ส่วนด้วย 12 ลบ 3 ได้ ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กตอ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 กได้ 9 ใช่ไหม ได้ 9 fact ทีนี้เราทำไงต่อคะ กระจายมันสิคะลูก กระจายมันเลย ตรงนี้กระจายไปมันจะได้เลขน้อยลงเรื่อยๆใช่ไหมแต่ตรงนี้กระจายยังไงมันก็ไม่ถึง 12 ดังนั้นเรากระจาย 12 ไปหา 9 ก็ 12 11 10 9ติดที่ 9 แฟกเพราะว่าข้างล่างมันมีให้ตัด เราก็จะตัดนะคะ 9 แฟกตัด กันไปเลยหารกันเรียบร้อย ได้เท่าไหร่ทีนี้ ก็จะเป็น 12 คูณ 11 คูณ 10 มองเห็นไหมเอ่ยต้องขยับไหมคะ ต้องขยับนิดนึงเนาะ ก็จะเป็น 1,320 นะคะ โอเคไหม โอเค อยากให้ทุกตัวอยู่ในหน้าเดียวกัน โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างถัดไปนะ ตัวอย่างถัดมาของเรา เขาบอกว่า ถ้า pn 5เท่ากับ12คูณ pn ลบ1แล้วก็3นะคะ จริงๆตรงนี้พอมันเป็นเครื่องหมายเท่ากับอะลูกเราก็แทนไปเลยเราแทนไปเลย ตรงนี้ pn 5ใช่ไหม ตามสูตรแล้วอะมันก็จะเป็น pnr เท่ากับ n fac ส่วนด้วย n ลบ r fac ตรงนี้ pn 5ฝั่งนี้เราก็แทนมาเลยก็เป็น พยายามอยากให้มันอยู่ตรงกลาง ก็เป็น n fac ส่วนด้วย n ลบ5 fac เนาะเนี่ย n ลบ5เท่ากับ12คูณอยู่กับ ตรงนี้ มันคือฝั่ง n อันนี้จุลภาคตรงนี้คือ r โอเคไหม ดังนั้น n ของเราตรงนี้ก็คือ n ลบ1 n ลบ1 fac ส่วนด้วย ตัวนี้ตัวข้างหน้าลบตัวข้างหลังก็คือ n ลบ1ลบด้วย3แล้วก็เป็น fac จัดให้มันสวยงามก่อนสิ ก็จะได้เป็น n fac ส่วนด้วย n ลบ5 fac 12คูณด้วย n ลบ1 fac ส่วนด้วย n ลบ1ลบ3ได้เท่าไหร่คะ n ลบ4 fac ใช่ไหม แล้วทำยังไงต่อเอ่ย ทำยังไงคะ มันจะกระจายมาหากันได้ไหม ตัวเนี้ย ยิ่งน้อยลงไปคืออะไรคะ มันก็จะเป็น n ลบ1 n ลบ2 n ลบ3 n ลบ4มันจะไม่เหมือนกับแบบ7คูณ7 fac ก็จะกลายเป็น7คูณ6คูณ5คูณ4นะ แต่ตัวนี้มันคือจะยิ่งน้อยลงมันก็ยิ่งแบบลบ ลบด้วยตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้น เหมือนเรามีของอยู่ n ชิ้นแล้วตัวนี้คือลบไป1ก็น้อยลงไปแล้วถ้าอยากขยับไปทางขวาก็คือต้องลบไป2ขยับไปทางขวาก็ต้องลบไป3ลบไป4ดังนั้นตัวนี้มันเยอะกว่าตัวนี้ดังนั้นตัวนี้สามารถกระจายเพื่อที่จะมาตัดกับตัวนี้ได้ เช่นเดียวกันกับตัวนี้ก็เยอะกว่าตัวข้างล่าง มันก็จะสามารถกระจายไปหา n ลบ5ได้เรามาดูกันนะคะ กระจายยังไง ตรงนี้ก็เป็น n n คูณกับ n ลบ1เพราะว่าต้องลดลง1ไงลูก ขยับมาอีกก็เป็น n ลบ2เพราะต้องลดลงอีก1ก็เป็น n ลบ3 n ลบ4 n ลบ5แล้วต่อไปมัน n ลบอะไร n ลบ6นั่นแหละแต่ว่าด้วยความที่ข้างล่างเรามันมี n ลบ5 fac ไงเราก็จะหยุดที่ตรงนี้แล้วตัวสุดท้ายตรงนี้มันก็จะเป็นมี fac เฮ้ยเหมือนกันเลยเราก็เขียนไว้ก่อน เครื่องหมายเท่ากับจริงๆควรจะอยู่ตรงกลางแล้วแบบตรงกันนะแต่ตรงนี้ด้วยความที่มันขยับไม่ได้เนาะครูก็เลยต้องขยับไปตามมัน โอเคค่ะทีนี้12คูณอยู่กับตรงนี้ครูกระจายนะก็เป็น n ลบ1 n ลบ2น้อยลงไปเรื่อยๆก็ n ลบ3 n ลบ4ค้างแฟกไว้ตรงนี้เพราะว่าจะได้ตัดกับ n ลบ4แฟกข้างล่าง n ลบ5แฟก n ลบ5แฟกถ้าไม่มีแฟกเหมือนกันตัดกันได้ไหมไม่ได้นะลูกนะ2กับ2แฟกเอ้ยไม่ใช่3กับ3แฟกอย่างเงี้ยไม่ได้ค่าเท่ากันนะเพราะ3แฟกมันมีค่าเท่ากับ6ใช่ไหมล่ะ ต้องมีแฟกเหมือนกันนะมันแค่จะบังเอิญแค่ตัวบางตัวเท่านั้นนะที่มันจะบังเอิญว่ามันจะเท่ากันเช่น1กับ1แฟกหรือว่า2กับ2แฟกอย่างเงี้ยซึ่งตัวอื่นมันไม่ได้เท่ากันนะคะตัวนี้ n ลบ4แฟกกับ n ลบ4แฟกตัดได้นะคะ ต่อไป n n ลบ1เหลือสิ่งที่เหลือเนาะเราเขียนไว้ก่อน n ลบ3 n ลบ4เท่ากับ12คูณกับ n ลบ1 n ลบ2 n ลบ3ตรงนี้ทั้งก้อนเลยลูกทั้งก้อนเลย มันคูณกันอยู่ ทั้งก้อนมันคูณกันอยู่แล้วมันคูณอยู่กับ12ถ้าเวลาย้ายไปเราก็ย้ายก้อนเนี้ย ย้ายทั้งก้อนเนี้ยไปหารเวลาเราย้ายไปเราย้ายไปหารนะคะหรือว่าที่จริงถ้าเรามีอะไรก็ตามที่แบบอยู่สองฝั่งแล้วมันเหมือนกันเราจะมาตัดได้แต่ครูกลัวลูกบางคนตัดยังไม่ค่อยชำนาญครูก็เลยแบบจะย้ายให้นะ ก็จะเป็น n คูณกับ n ลบ1 n ลบ2 n ลบ3 n ลบ4ย้ายตัวนี้ มาจากคูณก้อนนี้มันคูณอยู่กับ12ย้ายมาทั้งชุดเลยก็เป็น หาร n ลบ1 n ลบ2 n ลบ3อันไหนตัดได้ให้ลูกตัดนะลูกนะ n ลบ1เนี่ยมันตัดได้ n ลบ2มันตัดได้ n ลบ3มันตัดได้ ฝั่งนี้เราย้ายมายังไม่หมดนะมันเหลือ12เราก็ต้องเขียนไว้เหมือนเดิม ทีนี้ตรงนี้ก็เหลือ n คูณอยู่กับ n ลบ4ฝั่งนี้เหลือ12กระจายเลยลูกจ๋ากระจายคูณเข้าไปลูก n มาคูณกับ n เป็น n กำลัง2 n มาคูณกับลบ4ก็จะกลายเป็นลบ 4n 12อยู่ฝั่งขวาเป็นบวกย้ายมาฝั่งซ้ายเป็นลบ12เท่ากับ0แล้วเราก็แยก2วงเล็บเนาะ พหุนามจำได้ไหมสมัยม.2 ม.3 เนาะ แยกตัวประกอบพหุนาม <coughs> ที่หาคำตอบอะลูก แยก2วงเล็บ n กำลัง2อะไรคูณกันแล้วได้ n กำลัง2ก็คือ n กับ n อะไรคูณกันแล้วได้ลบ12บวกลบกันแล้วได้ลบ4ก็จะเป็น4 3 12เนาะ4 3 12ได้12แต่ตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบดังนั้นวงหนึ่งต้องเป็นบวกวงหนึ่งต้องเป็นลบแล้วตรงตัวกลาง เฮ้ยไม่ใช่สิมันจะเป็น4 3 12ไม่ได้เพราะว่า4 3 12ลบกันมาได้1โทษทีนะคะ ต้องเป็น6 2 12ค่ะลูก มองออกไหมเอ่ย โอเคเนาะ ทีนี้ วงหนึ่งต้องเป็นเครื่องหมายลบวงหนึ่งต้องเป็นเครื่องหมายบวกเพราะว่าบวกกับลบคูณกันถึงจะได้ลบใช่ไหมเรามาดูตรงกลางตัวที่แบบเวลาบวกกันแล้วมันเหลือเป็นเครื่องหมายลบดังนั้นเลขเยอะต้องเป็นเครื่องหมายลบเลขน้อยต้องเป็นเครื่องหมายบวก มาต่อค่ะต่อขอแยกต่อขึ้นมาข้างบนนะ ครูเขียนตัวนี้อีกรอบแล้วกันก็ที่เราแยก2วงเล็บได้ n ลบ6คูณกับ n บวก2เท่ากับ0เราก็จะได้ n ของเรามามี2ค่านะคะ ก็จะเป็น n เป็น ลบย้ายมาฝั่งนี้กลายเป็นบวกเนาะ แล้วก็ บวกย้ายกลายเป็นลบแต่ ช้าแต่แม่พวงมาลัยนะคะแต่ n มันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ r ซึ่ง r ของเรา โอ๊ยแต่โทษที r ของเราตัวนี้มันมีอะไรคะเป็น5กับเป็น3ใช่ไหม n มันต้องมากกว่าเท่ากับ r อยู่แล้ว ของอ่ะ มันก็ต้องไม่ติดลบอยู่แล้วจำนวนชิ้นจำนวนสิ่งของอ่ะถ้าเราไม่มีของอ่ะมันก็คือ0ใช่ไหมมันไม่มีทางที่จะติดลบอยู่แล้ว ดังนั้นเลขที่มันติดลบเราจะใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้เราก็จะใช้ได้แค่เลขที่เป็นบวกนะคะดังนั้นข้อเนี้ย n ของเราจะต้องเท่ากับ6อย่างเดียวเราจะเลือกเฉพาะคำตอบที่เป็นบวกมาตอบ โอเคนะ มีต่อไหมเอ่ย โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ